พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 415
ได้โปรดเถอะฝ่าบาท อะไรกัน เราพวกขุนนางราชวงศ์ที่คอยติดสอยห้อยตามองค์จักรพรรดิ ทุกคน กลับให้การสนับสนุนจูเก๋ฉางเฟิง ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านพลเรือนหรือว่าด้านกลาโหม ตอนนี้เท่ากับว่าคนที่เข้าข้างองค์จักรพรรดิก็เหลือเพียงไม่มากแล้ว
ฝ่าบาท เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญต่ออาณาจักรของพวกเราเป็นอย่างมาก พวกเราเหล่าขุนนางที่ซื่อสัตย์อยากจะขอให้ฝ่าบาทช่วยตัดสินใจเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน เพื่อที่ข้าจะได้ตอบกลับองค์จักรพรรดิแห่งอาณาจักรชวนหลง
ท่านรัฐมนตรี ทำไมท่านถึงดูรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ ดูเหมือนว่าท่าน จะใส่ใจอาณาจักรชวนหลงมากเลยนะ ถ้ามีคนที่ไม่รู้จักท่าน อาจจะคิดว่าท่านเป็นรัฐมนตรีแห่งอาณาจักรชวนหลงก็เป็นได้
อะเอ๋ยคำพูดของฝ่าบาทช่างหนักหน่วงอะไรแบบนี้ ตอนเริ่มพูดเขาพูดเหมือนจะเป็นเรื่องขำๆ แต่จากนั้นเขาก็พูดเหมือนกับว่าท่านรัฐมนตรีเป็นกบฏแห่งอาณาจักร นี่ฝ่าบาทโกรธถึงขนาดที่เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยอย่างนั้นหรอ <laughs> ฝ่าบาทท่านอย่าล้อกันเล่นสิ ข้าทำงานและรับเงินเดือนจากอาณาจักรเทียนหยู เพราะงั้นข้าจึงต้องทำงานอย่างสุดความสามารถ ได้โปรดพยายามเข้าใจข้าด้วยฝ่าบาท ทุกๆอย่างที่ข้าทำไปก็เพื่ออาณาจักรแห่งนี้
<laughs> แน่นอน ข้าเข้าใจถึงความเหนื่อยยากของท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างดี ตามที่ท่านรัฐมนตรีถวายฎีกา ข้าอนุญาตให้คณะตัวแทนจากอาณาจักรชวนหลงสามารถเข้ามายังอาณาจักรเทียนอยู่ได้ และข้าอนุญาตให้ปลดผนึกเมืองหลวง ส่วนเรื่องของท่านนักบวชสูงสุดเนี่ยเราจะให้รอไปก่อนจนกว่าจะเสร็จสิ้นงานพิธีเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบรอบ100 ปีของข้า เฮ้ย
ฝ่าบาทช่างปราดเปรื่องจริงๆ
ไอ้เจ้าพวกคนทรยศ
เจ้านี่คือมรดกที่สืบทอดต่อกันมาของตระกูลหยุน อาวุธวิญญาณระดับ 8 เครื่องเชื่อมต่อสวรรค์อย่างนั้นหรอ ถูกต้องแล้ว การที่พวกเรามีเครื่องเชื่อมต่อสวรรค์และติดต่อพูดคุยกับโลกใบนี้ทำให้พวกเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกได้ ที่ข้าเพ่งมองดวงดาวเมื่อคืนข้าเห็นเพียงแค่ว่ามังกรชั่วร้ายเนี่ยได้พุ่งเป้าความสนใจมาที่นี่ แต่ว่านั่นเป็นเพียงการคาดเดาคร่าวๆเท่านั้น มีเพียงแค่การเพ่งมองผ่านเครื่องเชื่อมต่อสวรรค์นี่เท่านั้น ถึงจะทำให้ข้ามองเห็นมันได้อย่างชัดเจนและก็แม่นยำ รวมถึงว่ามันไปพัวพันกับโชคชะตาของกลุ่มอื่นๆอย่างไรด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เจ้าจงทำสิ่งที่เจ้าถนัดไปซะ เดี๋ยวข้าจะดูต้นทางให้เอง
<laughs> ที่เนี่ยเป็นบ้านของตระกูลหยุนนะ การที่พวกเรามีคนคอยดูต้นทางแบบนี้ มันเหมือนกับว่าพวกเรากำลังมาขโมยของจากบ้านของตัวเองยังไงอย่างนั้น
ที่เจ้าพูดมามันก็ถูก แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าเคยได้ยินคำที่ว่าหน้าต่างมีหูประตูมีตาไหม เดี๋ยวข้าจะเป็นคนคอยสกัดกั้นสิ่งเหล่านั้นเอง
ดูๆไปแล้ว เขาก็ไม่ได้ดูชั่วร้ายอะไรขนาดนั้น อย่างน้อยๆก็ไม่ใช่กับคนของเขาเอง ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ คนพวกนั้นคงจะไม่จัดงานวันเกิดให้กับเขาหรอก อ่ะเอ้ย จะว่าไปแล้ว การที่ข้าถวายตัวให้กับเขาเมื่อคืน มันเหมือนกับการมอบของขวัญวันเกิดให้กับเขาเลย เฮ้ย ช่างน่าอายจริงๆเฮ้ย ฮ่า เอาละ เรามาเริ่มกันเถอะ ฮะ นะนี่มัน อะฮะ
ไม่นะ อย่าทำข้า ช่วยด้วย เอ้ย ฆ่ามัน ฆ่ามัน เย้ฆ่ามัน ฮะ เสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ
อ่ะเอ้ยเอ้ย
หืม ช่วงเอ๋อ มีอะไรอย่างนั้นเหรอ มันมีฝุ่นปลิวเข้าตาเจ้าหรือยังไงกัน
พ่อบ้านโจ ขอร้องล่ะ ท่านจะทำเป็นไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านปู่ก็ได้ แต่ว่าได้โปรด ท่านจะต้องช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการนองเลือดขึ้นนะ มีเพียงท่านเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาของอาณาจักรเทียนอยู่ และปลดปล่อยผู้คนจากความทนทุกข์ทรมานได้
เรื่องนั้นข้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถก็แล้วกัน แต่ว่า แต่ว่าอะไรหรอ ข้าจะต้องแยกแยะระหว่างงานกับเรื่องส่วนตัวน่ะ แต่ว่าสำหรับข้าแล้วเรื่องส่วนตัวจะมาเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนี้เจ้าเป็นคนของข้าแล้ว และข้าจะต้องช่วยเรื่องของเจ้าก่อน แต่ว่าทุกๆอย่างมันจะต้องทำอย่างมีลำดับเป็นขั้นเป็นตอน เนี่ยมันเป็นวิถีของข้า อีกไม่นานเจ้าก็จะรู้เอง ตอนนี้เจ้าบอกข้ามาได้แล้วว่าเมื่อกี้เจ้าเห็นอะไร มังกรชั่วร้ายได้พุ่งเป้ามาที่ตระกูลหลัว นี่เจ้าหมายความว่ายังไงกัน นั่นคือสิ่งที่โชคชะตาได้บอกกับข้ามา เจ้ามังกรชั่วร้ายจะถาโถมเข้าใส่อย่างรุนแรง แต่ว่ามันก็ยังมีผลกระทบอย่างอื่นอีกด้วย พลังอำนาจของกลุ่มอื่นๆอีก3กลุ่มน่ะจะถูกยกระดับขึ้น ในขณะที่มีแต่ตระกูลหลัวเท่านั้นที่อ่อนแอลง การมาถึงของอาณาจักรชวนหลงในอาณาจักรเทียนหยูถือว่าเป็นรางร้ายต่อตระกูลหลัว แล้วมันเป็นแบบนั้นได้ยังไงกัน ทำไมพลังอำนาจของอีก3กลุ่มถึงได้ถูกยกระดับขึ้นล่ะ จริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะ ข้าพอจะเข้าใจได้ ถ้าจะบอกว่ามี2กลุ่มที่จะมีพลังอำนาจมากขึ้น แต่ว่าสำหรับมังกรหมอบแล้ว มังกรชั่วร้ายมีเป้าหมายก็คือมังกรหมอบไม่ใช่หรอ แล้วทำไมผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่าตระกูลหลัวถึงเป็นฝ่ายที่สูญเสียแทนล่ะ เจ้าไม่คิดว่ามันแปลกหรือไง จากการที่พวกเราศึกษาแล้วก็คาดเดาได้อย่างคร่าวๆ เป้าหมายแรกของอาณาจักรชวนหลงก็คือตระกูลจักรพรรดิแห่งอาณาจักรเทียนหยูหรือก็คือมังกรหมอบนั่นเอง แต่ว่าการที่สวงสวรรค์กลับแสดงสิ่งที่ตรงกันข้ามนั้นข้าเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หยุนซวนจือได้เคยพูดว่าโชคชะตานั้นล้วนเกี่ยวข้องกับเส้นทางแห่งความเป็นและก็ความตาย ในขณะที่คนแต่ละคนก็เลือกเส้นทางที่แตกต่างกัน มันทำให้เส้นทางเดินมีมากมายหลากหลาย เจ้าพวกสามตระกูลใหญ่นั่นจะต้องทำอะไรบางอย่างแน่ๆที่ทำให้มังกรชั่วร้ายเนี่ยพุ่งเป้ามาที่ตระกูลหลัวแทน ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็จะมีอะไรอีกหรอที่ทำให้อาณาจักรชวนหลงที่แข็งแกร่งเนี่ยพุ่งเป้ามายังตระกูลเล็กๆอย่างพวกเรา แล้วโชคชะตาเกี่ยวกับตระกูลหลัวล่ะเป็นยังไงบ้าง เรื่องนั้นข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ตระกูลหลัวมีท่านเป็นผู้นำ ด้วยการที่ท่านอยู่นอกเหนือการควบคุมของสวงสวรรค์ มันทำให้ข้าสามารถมองเห็นแค่ปัจจุบันและก็เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้เท่านั้น ในขณะที่อนาคตเนี่ยมันถูกปิดกั้นไว้หมดเลย เหมือนกับคำกล่าวที่เขาพูดกันว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง ถึงแม้ว่าข้าจะรู้เกี่ยวกับศัตรูของพวกเราแล้ว แต่ว่าเกี่ยวกับตระกูลของพวกเราเองข้ากลับไม่รู้อะไรเลยทำให้ข้าไม่มั่นใจว่าข้าควรจะทำอย่างไรต่อไปในอนาคต การอยู่นอกเหนือโชคชะตามันก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างแรก คือข้าต้องรู้ให้ได้ว่าเจ้าสามตระกูลใหญ่พวกนั้นได้ลงมือทำอะไรลงไป โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ